กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็มีรายงานผลบั้งไฟนะครับ สรุปผลบั้งไฟบ้านน้ำอ้อม ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ มื้อนี้ค่อนข้างจะเขียวนะจ๊ะสมาชิกนะครับ บั้งที่ 1 ครับ อ.เอะนะครับ 10-40 ได้ 385 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 2 ท่อธนสิทธิ์นะครับ 335 แผลเดียวนะครับ ได้ 345 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 3 จอมอภินิหารนะครับ 35-70 ได้ 350 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 4 ท้าวผาแดงนะครับ 45-80 ได้ 360 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 5 ป.ธนวัฒน์นะครับ 20-60 ได้ 160 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 6 หนุ่ม กทม. นะครับ ช่างบ่ตีได้ 345 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 7 กอดเสาเถียงครับ 30-70 ได้ 295 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 8 เขยวังหินนะครับ 30-70 ได้ 390 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 9 เก่งเจริญนะครับ 50-80 ได้ 375 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 10 สายพิณนะครับ 35-85 ได้ 255 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 บั้งสันติสุขนะครับ 40-60 ได้ 380 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 12 ฮอนกฮูกตาโตนะครับ 40-70 ได้ 395 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 13 นะครับ จอเจริญสุขนะครับ 50-80 ได้ 305 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 แบงค์ทองนะครับ 50-80 ได้ 420 คะแนนผ่านนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 15 นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ 50 เพียง 400 ได้ 435 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 16 นะครับ ฟ้าไม้เสือโหยนะครับ 50-95 ได้ 405 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 17 ลูกชายผู้น้อย 40-80 ได้ 450 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ หลานปู่ยมนะครับ 50 10 วินะครับ ได้ 370 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 19 มหาโหดนะครับ บั้งไฟล้านนะครับ 30-70 ได้ 275 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 20 นะครับ อ.เฉลิมพลนะครับ 30-60 ได้ 390 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 21 นะครับ โกแก่นะครับ 50 เพียง 400 นะครับ ได้ 410 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 22 ครับ ทองภักดี 30-80 ได้ 330 คะแนน จ้าวเกิบนะครับ บั้งที่ 23 นะครับ แอดเทวดาไฟล้านนะครับ ขนาดท่อ 8 นะครับ 230 ถึง 270 ได้ 220 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าเสียดายนะครับ บั้งที่ 24 ส.แทรกเตอร์นะครับ 30-70 ได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 25 ตั้งเกิดมาเฮงนะครับ 30-60 ได้ 410 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 26 อ.ประธานินนะครับ 30-60 ได้ 370 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 27 นะครับ จ้อยเจริญนะครับ 40-70 ได้ 265 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 28 มังกรสวรรค์นะครับ ช่างบ่ตีได้ 340 คะแนนจ้าวนะครับ ไฟปิดท้ายนะครับผม มื้อนี้ค่อนข้างสีเขียวนะครับ แดงมีหน่อยมากเลยนะครับผม โอ้ นะ ดีใจนำผู้โชคผู้หมานนะครับผม บอกแล้วว่ามื้อนี้มันสีเขียว มหกรรมไฟ 400 เป็นว่าเล่นนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ